ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันอังคารที่ 8 ตุลา 2567 ก็สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตนาอินทรีย์ของเรากันเนาะ ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะทรงเจ๊ง <laughs> มาแล้ว ล้มครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ <laughs> เหมือนจะระเนระนาดอันนี้ข้าวเพิ่งเริ่มออกรวงนะครับคือมันล้มตอนนี้พังแน่นอน น่าจะนะ ก็ปัญหามันอยู่ที่เรื่องของการตัดใบข้าวที่ผมเคยบอกอะ คือปีที่แล้วผมตัดเอาที่ต้น มันไม่ล้มแต่ต้นมันค่อนข้างเล็กรีบ คือมัน ไม่เป็นเหมือนที่เราคิดอะปีนี้ต้นเป็นเหมือนที่เราคิด แต่ปัญหาที่ตามมาคือต้นข้าวสูงประมาณ170เซน <laughs> ลงไปในมิดหัวเลยนะเดี๋ยวพามาดูต้นข้าวอันนี้ก็ออกรวงแล้วนะ เนี่ย กะนิ้วก้อยผม เห็นไหม คือใหญ่กว่าบุหรี่ บุหรี่ซองอะ ต้นข้าวเนี่ยใหญ่กว่าบุหรี่ซอง ลำต้นของเขา แต่ที่ผมเคยเห็นที่เขาทำอินทรีย์อ่ะที่เคยไปดู ของลุง เพื่อนลุงอ่ะ ใหญ่กว่านี้ <laughs> ทีแรกไอเราว่ามันใหญ่ก็เหมือนจะโอเคแล้วแหละ แต่ <laughs> มันมาติดปัญหาเรื่องความสูง มัน เกินไป <laughs> มันสูงเกินไป ก็เดี๋ยวพาไปเทียบตัวเคมีแปลงเคมีผสมกับอินทรีย์โอ้ยขี้เกียจมากเลยครับ ให้มากินหญ้าพี่แกมานอนเฉยอะ ก็อันนี้ล้มเพิ่งเริ่มมาครับ ที่จริงต้นข้าวมันก็แข็งนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะล้มทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าตรงที่ล้มเมื่อกี้มันเป็นที่ที่ ผมให้น้ำให้หญ้าวัวคือปุ๋ยแบบค่อนข้างเยอะกว่าพวกนี้ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่ง ที่ถามกันเข้ามาว่าเรื่องข้าวพัง มันจะพังไหมถ้า ลงปุ๋ยไปในปริมาณเยอะๆก็คืออันดับแรกจะ เป็นเหมือนเมื่อกี้ท่านต้องแก้ไขด้วยการตัดที่ลำต้นอย่าตัดแค่ใบ เนาะ คือรู้ว่าวัวอยู่ตรงไหนบ่อยก็ ไปตัด แล้วก็นี่ ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ วัวจะมารอกินหญ้า ตรงที่ล้มเมื่อกี้เขาจะมานอนรอบริเวณนี้ ปุ๋ยเยอะมากไป นี่ พังเหมือนกันครับ คือบริเวณนี้ ทั้งหมดอันนี้ผมตัดเอาที่อันนี้นะลำต้น ก็เหมือนที่เพื่อนๆเห็นต้นเขาจะค่อนข้างเล็ก ผมตัดเอาที่ลำต้นข้าวมันไม่ล้ม ไม่พัง <laughs> หรืออาจจะพังตอนออกรวงแบบออกเม็ดมา อาจจะรีบอาจจะอะไรก็ได้เพราะว่าปุ๋ยมันหนาเกินเพราะว่าวัวเขาจะอยู่บริเวณนี้ มันเป็น ยังไงอะร่ม เพราะเนี่ยแดดอยู่ทางนี้เนาะ ช่วงบ่ายๆเขาก็จะมานอนรอบริเวณนี้ ก็ ตรงไหนที่วัวอาศัยอยู่บ่อยๆก็ควรที่จะแก้ไขเนาะแนะนำก็คือตัดเอาที่ลำต้นข้าวอย่าตัดแค่ใบ ถ้าตัดแต่ใบก็เหมือนผมเมื่อกี้ ล้มข้าวมันสูงเกิน มาดูฝั่งเคมี ผสมอินทรีย์ หวานช้านะอันนี้หวานท้ายฤดู ออกรวงแล้วเหมือนกัน นี่ ออกเกือบทั่วถึงแล้ว ตกใจเลย แล้วพามาดูต้นข้าว ใช้เคมีแล้วยังไงเห็นไหม ต้นข้าว ถ้าเทียบกับนิ้วก้อยผมเห็นเมื่อกี้ อันนี้ เล็กกว่าบุหรี่ บุหรี่ซองนิดหน่อยตัวลำต้นเขาก็จะประมาณเนี้ยทั้งหมด เป็น เกือบท้ายฤดูนะตอนหวานเพราะว่ามันพังไง แปลงนี้ก็เลยใช้เคมีช่วย แต่ผลออกมาก็เหมือนจะโอเคอยู่อ่ะ ค่อนข้างโอเค นี่ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการมาอัปเดตนาอินทรีย์ของเรา